โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมเขตนะครับ ย้ายที่นั่งดีกว่า นี่ที่นั่งนี่ โอเคนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ไม่บอกก่อน นี่ครับ Among Us อัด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  วันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า ไม่รู้นะว่าด่านอะไร แต่เป็นด่านเกี่ยวกับลมนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เข้าไปเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว ผมมีทริคในการทำให้เป็น Imposter นะครับ นี่ เปลี่ยนหมวกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เปลี่ยนไปเลยนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนกันแล้วนะ ไหนดูสิว่าจะเป็นหรือเปล่า แต่ปกติมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มเลยนะ โอ้โห ไม่ไปเป็นครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ดู map สิ เรามี quest ตรงไหนบ้าง เอา quest ข้างล่างก่อน โอเคครับท่านผู้ชม ผมเห็น quest แล้ว ไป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  ฟูฟูฟู quest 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 อยู่ไหน ท่านผู้ชม ตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะ เอา quest ผมอยู่ไหน อ๋อ อยู่ห้องข้างล่าง นี่ไง quest ต่อไฟไฟ ไม่ใช่เริ่มมาคนตายแล้วนะครับพี่น้อง อุ้ย อันนี้ให้ป้อนรหัส มา ท่านผู้ชมทำ quest กันแล้วนะครับ เอ้ย น่ากลัว อ๋อ มี quest ข้างบนนู่น ไปทำกันดีกว่า ซื้อ ตื้อ ตื้อ ก็สั่งให้ไปทำ quest ตรงนี้ ก็ทำ นี่ มีคนปิดไฟอีกแล้ว มันจะปิดอะไรบ่อยขนาดนั้น โดยคนฆ่าเต็มสองตาเลย ไอ้ส้มฆ่าครับท่านผู้ชม ไอ้ส้มมันจะเถียงได้เปล่า ไอ้ orange นี่ครับ blue เฮ้ย ผิดคนแล้ว ไอ้ส้มฆ่า blue ชัวร์เฮ้ย โอเค เขาโหวตใครกัน เขาโหวตไอ้ blue แน่เลยว่ะเพราะเขาโหวต skip กด skip อะฆ่าหลายคนนะเนี่ยรู้เขาออกกัน น่าจะออก โอ้โหไอ้ blue ผิดแล้ว ไอ้ขาวถูก blue ผิดนะครับ นี่ blue ตายไปแล้ว ไม่ใช่ blue บอกแล้วตอนนี้เราอยู่นี่ มุ่งตรงไปเลยครับท่านผู้ชมเราก็เจอกับ quest นี่มันคือ quest อะไรเสร็จแล้วครับอ้าวเฮ้อบอกกันอีกแล้วโอ้มันจะมีคนตายเพิ่มนะผมบอกตามตรงนะครับท่านผู้ชม ไอ้ส้มเป็น ถ้ารอบนี้โหวตผิดมันจะเหลือโอกาส ไม่เหลือเลยแหละ มันจะไม่เหลือโอกาสในการเล่นเลยนะครับแต่รอบนี้พวกมันโหวตไอ้ส้มโหวต3ใครวะนี่โหวต2ขาวโหวตถูกม่วงโหวตผิดฟุกโหวตใครกันฮะไอ้พิงไม่ได้เป็น ไอ้พิงไม่ได้เป็นท่านผู้ชม นั่นไงน็อตเห็นไหมไอ้ส้มเป็นไม่เชื่อกันเลย จบแล้ว นั่นไงท่านผู้ชมเป็นไง ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ผมมาเล่นเกมใหม่ก็ได้ครับท่านผู้ชม เกมนี้มีชื่อว่า Jurassic World The Game นะครับ เอาเป็นคนละเกม Among Us จะเป็นเกมหาฆาตกร Jurassic World The Game จะเป็นเกมสู้กับไดโนเสาร์อะพูดง่ายๆ นี่ผมจะมาสู้กับไดโนเสาร์ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ รอแป๊บรอแป๊บ แต่ Jurassic World มันเด้งบ่อยนะ บอกตามตรง เกมเด้งบ่อย ผมจะมา สู้ล่าแพ็คมาหนึ่งแพ็คแล้วก็ ไอ้นั่น จะมา PVP ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็ ผู้พัฒนาเกมถ้าอยากสนับสนุนผมก็สนับสนุนได้นะ สนับสนุนเป็น VIP อย่างเงี้ย คนอื่นก็ทำได้ แทบไม่ติดเลย เนี่ย ออกมาแล้วหนึ่งแพ็ค ท่านผู้ชม โอ้ อ่อนย้อยมาก แต่ละตัวที่มันให้ผมมา อย่างอ่อนเลยอะ แค่ดีแค่สองทีก็ตายแล้วนะครับท่านผู้ชม ตีมันไปเลย แพ้ธาตุก็ตีอะบอกตามตรง เพราะมันอ่อนแอมาก โอ้โหตีสอง ตียังไม่คิดชีวิตอะไร มา ดูซิว่ามันจะตีผมหรือเปล่า คลิปนี้อาจจะมองลำบากหน่อยนะครับ มาท่านผู้ชม มันจะตีผมไหม โอ้โห ตี ปัง ตายไปแล้วนะครับ อ่อนแอจริงๆ โอ้ มันตี วันนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ไม่ตาย 930 จริงๆ มันคิดได้น้อยกว่านี้นะ แต่เกมมันคูณหารเพิ่มเยอะเลย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย นี่ 25 งั้นเหรอ นกผม เนื้อไม่อยากใช้เนื้อโหดอะ เนื้อแค่ตัวเนี้ย <coughs> ลงสนาม แต่จะใช้ไฮบริดสองตัว ไม่เอา ไฮบริดผมใช้สองนาทีดี มันตีผมมาหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นความร้ายกาจของผมนะครับ ชาร์จล่อลวงมาตี สะบัดหน้าหัน ทำไมอ่ะ หน้าหันมาดิ มีสองตัว แพ้ท่าแต่ก็ติดได้นะ อุ้ม เป็นไงบ้าง เจ็บไหม คันๆ ด้วย ฝั่งตรงข้ามจะบอกว่าคันๆ แต่ฝั่งตรงข้ามตีผมมา บัก ไม่คันเนี่ย สกิลแค่นิดเดียวก็หงายดับหัวใจ มากันต่อ โผล่มาแป๊บเดียวตีปุ๊บ ตายปั๊บ จบแล้ว แค่นั้นน่ะ แต่ว่า ดูสิครับท่านผู้ชม อ่ะ มันจะย้ายทำไมเนี่ย นี่คือแพ็คอาหารนะครับ นี่อยากได้นี้ นี่ โอ้โห พอดีกับตรงที่ผมมีเลย มา ทำไมไม่อยู่สักประมาณ 20 เอ้ย ตีทีเดียวตาย บ้า เป็นไงล่ะ เจ้าบอท กดเลือกเป็นตัวนะครับ แล้วก็ตีผมมาเลยครับ นี่ ถ้าผมเปลี่ยนตัวบ้างจะเป็นไรไหมเนาะ มา บ้า หนึ่งศพ สามเลย ผมจะตายไหม ตีสามมาแบบนี้แสดงว่าผม โดนสมองเลย จริงๆมันได้แค่100-200นะ นี่ปาไปเท่าไหร่ 300กว่า ไปแล้วอันนี้ก็ damage เองตามการสร้าง มีแค่ประมาณ420เล่นไปสัก600กว่าๆนู่น งานสร้างนะ มา PVP ดีกว่า ใครร้องเจ็บ อืม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับ พี่ผมพูด อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปนะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียว มา battle เออใช่ชนะเลย มา นี่ สามฐานเสือ มือ20 โลด ดูสิ ว่าฝีมือพวกสามทหารเสือมันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมหัวใจวายตายเลยมั้งเนี่ย ดูดิ โหดกันจัง ไอ้สองตัวแรกก็ไม่เวอร์แต่ดูตัวท้ายดิ ตัวที่ damage แรงที่สุด ในของเผาเลยก็ว่าได้ แต่เลือดน้อยหน่อย จบมันจะตีผมมาไหม มาลุ้นกันลุ้น ตีไหมตีไหมตีไหมท่านผู้ชมดูให้หน่อย ไม่ตีนะครับ ดูสิ เจ้าผู้เล่นคนนี้จะมีฝีมือฆ่าผมได้ไหม ตีแรงขนาดนี้ก็น่าจะตาย ใครผมเนี่ยน่าจะตาย ไม่ตายมาแล้วท่านผู้ชม ผมว่าผมตายชัวร์ ตีเสร็จ ได้ดูถ้าไม่ตายนะครับ กระโดดเทฟันขโมงเลย มา เล่นเอาไว้เยอะ เป็นไงล่ะเอง นอนคว่ำนอนหงายไปดิ ไม่มีอะไรนะครับ ตีไปแล้วนะครับ มาไหม ตายซะด้วย มาแล้ว สองเลยเหรอ มาเลยมาเลย ไปสิ ตายไปแล้ว ผมจะเล่น PVP สองรอบนะเพราะมันไม่มีอะไรให้ทำ มันกันสองกะแล้ว ตีหน้าความหน้าความไปดี นึกว่ามันจะเก่งนะเนี่ย นึกว่าจะเก่งที่ไหนได้ ก็แค่เนี้ย มา เดี๋ยวดูต่อ ว่าศัตรูตัวต่อไปจะเป็นอะไร ทีนี้มันจะได้พีน้อยนะครับ มา ตระกูลไฮบริด ไม่ใช่ไฮบริดตัวแล้ว ที่อยากไฮบริดมาเลย มาเซ่ บอกใครจะลองใครจะไป อ๋อ ท่านผู้ชม ก็ขอกราบเรียนก่อนนะครับ มันโหดไปไหมอ่ะ โหดไปไหม ไม่ค่อยชอบเลยแบบนี้ เลี้ยงไงเรา โหดไปไหม ถึงแม้จะโลนซ่าแต่ก็โหดใช่ย่อยอย่างเงี้ย โอ้โห เกือบลงไปนอนวัดแล้วไม่ได้เรา อ่าฮะ มันจะตีผมเท่าไหร่กันเชียว ตีสาม โอ้คำนวณดิ คำนวณถูกเดะมากเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอดี เดี๋ยวเจอดี อ้าวช้านี่ว่ะ ไอ้นี่มันขี้โกง เก็บเอาไปชาร์จซะด้วยท่านผู้ชม นี่ไง ชาร์จของมัน จะตีผมมาเท่าไหร่ผมถึงจะตาย ตีสี่เหลือหนึ่ง มันอยู่ในการคำนวณ ผมต้องมันชาร์จอีกแล้ว ท่านผู้ชม จบเกมแล้วแหละ ผมไม่วันสู้มันได้ มันชาร์จ ผมตาย หรือเปล่า น่าจะตายอยู่ มันน่าจะล่อหมดแม็ก นี่ไง เสียงว่าผมตาย นั่น เป็นไงล่ะท่านผู้ชม ตายไปแล้ว น่าจะชาร์จสี่นะ ได้ เอ็งเล่นอย่างนี้กับข้าใช่ไหม นี่บอทอยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้ได้ได้ เดี๋ยวจัดให้ นี่ ตังค์ไม่พอ ท่านผู้ชม ตังค์ไม่พอ งั้นก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับ แป๊บนึง งั้นก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคลิปนี้ เขาพูดบ้าบออะไรกันก็ไม่รู้นะครับ